ถ้าจะกล่าวถึงขงเบ้งเป็นอัจฉริยะบุคคลในยุคสามก๊ก เขาเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของพระเจ้าเล่าปี่แห่งอาณาจักรจกก๊ก เป็นนักการปกครองที่ช่วยทำนุบำรุงค้ำจุนและวางรากฐานให้จกก๊กได้ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกลียุคได้กว่า สี่สิบ ปี อีกทั้งยังเป็นนักการทหารที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลอุบายอันพิสดารล้ำลึกและเป็นนักประดิษฐ์ที่คิดค้นนวัตกรรมล้ำยุคเช่นโคยนหน้าไม้กล โคมไฟ มันโถ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ในบรรดาเรื่องเหนือชั้นทั้งหลายทั้งปวงของขงเบ้งนั้นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าแท้ที่จริงแล้วขงเบ้งไม่ได้ฉลาดหลักแหลมสักเท่าไรนักเมื่อเขาเลือกนางอุยซีมาเป็นภรรยา ในหนังสือสามก๊กฉบับเจ้าพญาคลังหนได้บรรยายถึงลักษณะของนางอุยซีไว้ว่า นางอุยซีนี้รูปชั่วตัวดำหน้าออกฝีมีลักษณะวิปริตทั้งกายจะหางามสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็มิได้แต่ทว่ามีปัญญาพาทีหลักแหลมรู้วิชาการในแผ่นดินและอากาศ ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าขงเบ้งนั้นพบเจอนางผู้นี้ได้อย่างไรแต่ในนิทานพื้นบ้านของจีนนั้นก็พอมีเรื่องเล่าถึงตำนานความรักทั้งสองคนนี้ให้เห็นว่าขงเบ้งนั้นเลือกภรรยาด้วยวิธีการพิจารณาจากสติปัญญาไม่ใช่เพียงรูปกายเท่านั้น หนุ่มน้อยขงเบ้งในวัยสิบแปดปีลี้ภัยสงครามมาอยู่ในกระท่อมหญ้าเล็กๆบนเขาโงลังกังชายแดนเมืองเกงจิ๋วได้ทำไร่ไถนาหาเลี้ยงชีพไปวันๆแต่กระนั้นหนุ่มน้อยผู้นี้ก็ยังภาคเพียรใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้อยู่เป็นประจำและที่หมู่บ้านเดียวกันนั่นเองมีนายบ้านคนหนึ่งมีชื่อว่าอุยซีงานเขาได้สังเกตเห็นว่าเจ้าหนุ่มน้อยขงเบ้งผู้นี้เป็นคนขยันขันแข็งมีสติปัญญาหลักแหลมจึงได้แวะไปเยี่ยมเยียนขงเบ้งที่กระท่อมหญ้าอยู่บ่อยครั้งส่วนหนึ่งเองขงเบ้งนั้นก็ได้เคารพนับถืออุยซีงานเป็นอย่างมากและยังพูดคุยกันในเรื่องตำราวิชาการเหตุบ้านการเมืองอย่างถูกอกถูกคอ อุยซีงานพอใจในเด็กหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากจึงคิดจะฝากฝังบุตรสาวของตนให้ขงเบ้งเป็นคนดูแลแต่ขงเบ้งนั้นได้บอกปัดไปทุกครั้งเนื่องจากมีคำล่ำลือในหมู่บ้านว่าบุตรสาวของอุยซีงานเป็นสตรีอัปลักษณ์ ทางด้านอุยซีงานมิได้ละความเพียรพยายามของตน เขายังคงไปมาหาสู่กับขงเบ้ง และเสนอเรื่องการมั่นหมายให้ขงเบ้งทุกครั้ง จนขงเบ้งนั้นต้องเกรงอกเกรงใจ รับคำมั่นหมายไปอย่างขอไปที เพราะบางทีนั้นเขายังต้องศึกษาหาความรู้จากอุยซีงานต่อไปอีกมาก รวมทั้งคิดว่านี่แค่เป็นการมั่นหมายเท่านั้น ยังไม่ใช่การแต่งงาน อุยซีงานยังคงเที่ยวไปเที่ยวมาที่บ้านของขงเบ้ง เพื่อสนทนาปัญหาสารพัน มีเพียงเรื่องเดียวที่ขงเบ้งไม่เคยเอ่ยถึง นั่นก็คือเรื่องแต่งงาน อุยซีงานก็ร้อนใจจึงถามขงเบ้งไปว่า ข้ามาเยี่ยมเจ้าถึงบ้านทุกครั้ง หากไม่เป็นการรบกวน หวังว่าคราวหน้าเจ้าจะมาเยี่ยมข้าที่บ้านบ้าง ขงเบ้งจึงรีบตอบรับตามมารยาทแล้วให้คำมั่นสัญญาว่าจะไปเยี่ยมอุยซีงานถึงเรือน สองสามวันให้หลัง ขงเบ้งมาเยี่ยมอุยซีงานตามคำสัญญา เมื่อมาถึงเรือน บ่าวรับใช้ก็รีบเปิดประตูรั้วให้ขงเบ้งเข้าไปทันที แล้วกล่าวว่า นายท่านเน้นย้ำกับข้าเป็นหนักเป็นหนาว่าหากท่านขงเบ้งมาเมื่อใด ให้รีบเชิญเข้าบ้านทันที ส่วนอุยซีงานจะรอรับท่านอยู่ในเรือนด้านในสุด ขงเบ้งเดินเข้ามาข้างในประตูเห็นประตูปิดอยู่ จึงเดินประตูเข้าไปและเคาะประตูตามธรรมเนียม พลันเขาก็เปิดประตูเข้าไปและตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าไปในห้องเขาก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกัก สุนัขสองตัวกำลังตั้งท่ากระโจนใส่เขา ตัวหนึ่งสีดำเห่าเสียงกังวาน ส่วนตัวสีขาวแยกเขี้ยวคูคำราม ขงเบ้งเห็นดังนั้นจึงหันหลังเตรียมตัวจะวิ่งหนี แต่เป็นอีกครั้งที่ประตูห้องปิดได้เอง ขังเขาไว้อยู่กับสุนัขทั้งสองตัว ก่อนที่ขงเบ้งจะเสียที สาวใช้คนหนึ่งก็โผล่เข้ามา แล้วลูบหัวสุนัขทั้งสองเบาๆ ทำให้มันหมอบลง จากนั้นสาวใช้ก็บิดหูสุนัขทั้งสองข้าง พอเป็นสัญญาณให้สุนัขวิ่งกลับไปยังเบาะนอนของมัน ขงเบ้งคลายความตกใจ พอได้สติก็เห็นว่า แท้จริงแล้ว สุนัขทั้งสองเป็นสุนัขกลทำด้วยไม้ ห่อหุ้มด้วยหนัง เคลื่อนไหวด้วยกลไก แบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เขาจึงถามสาวใช้ว่าใครเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์สุนัขกลสองตัวนี้ แต่สาวใช้ก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วพาขงเบ้งเดินต่อไปในเรือนอีกหลังหนึ่ง ขงเบ้งเข้ามาถึงเรือนด้านใน ครานี้หาใช่สุนัข แต่กลายเป็นเสือโคร่งตัวเขื่องสองตัว ร้องคำรามแยกเขี้ยว ขงเบ้งไม่ได้ตกใจเหมือนก่อน เพราะคิดว่าเสือโคร่งทั้งสองตัวนี้ต้องเป็นเสือโคร่งกลเป็นอย่างแน่ เขาจึงเดินเข้าไปลูบหัวเสือโคร่ง พอมือได้สัมผัสเสือโคร่งสองตัวก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ขงเบ้งจนล้มลง อุ้งเล็บของมันเตรียมจะเฉือนเนื้อของขงเบ้งออกเป็นชิ้นๆ ปากของมันเปิดกว้างให้เห็นเขี้ยวแหลมวาว แต่ก็เป็นอีกครั้งที่สาวใช้คนเดิมโผล่เข้ามาและบอกว่า ถึงท่านจะมีสติปัญญาก็จริง แต่วิธีการที่ท่านใช้กับสุนัขมิอาจใช้กับเสือได้ ว่าแล้วหล่อนก็ตบก้นเสือทั้งสอง เป็นสัญญาณให้มันหมอบราบ มิต่างจากลูกแมวอิ่มนมเลยทีเดียว ตัวขงเบ้งเองรู้สึกขัดเขิน เขาจึงร้องขอให้สาวใช้ช่วยนำทางไปหาอุยซีงานในเรือนหลังต่อไป แต่นางกลับปฏิเสธและบอกว่ามีภาระต้องไปโม่แป้ง ถุงแป้งสำหรับอาหารมื้อเย็น พลางชี้ไปที่เครื่องโม่แป้ง ขงเบ้งต้องตะลึงอีกครั้งเมื่อเห็นว่าเครื่องโม่แป้งที่ว่านั้นเป็นหุ่นลาทำด้วยไม้ เดินโม่แป้งเป็นวงกลม โดยทำงานไม่มีหยุดพัก ท่านอุยซีงานช่างสรรสร้างนัก เขาสร้างหุ่นกลไกเหล่านี้ได้อย่างไรกัน ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย สาวใช้จึงบอกว่าท่านอุยซีงานไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์สิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าท่านอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ ก็ขอให้เดินต่อไปเข้าไปยังเรือนด้านใน ขงเบ้งยังคงหวาดระแวง เพราะทุกครั้งที่เขาเดินผ่านเรือนแต่ละหลัง เขาจะต้องเผชิญกับสิ่งประดิษฐ์อันพิสดารพันลึก แต่ยังมิทันที่สาวใช้จะบอกกล่าวอะไรเพิ่มเติม ประตูหลังสุดท้ายก็ถูกเปิดออกมา สตรีนางหนึ่งค่อยๆเยื้องกลายผ่านประตูออกมา ร่างของนางสูงโปร่ง กิริยาท่าทางสมกับเป็นกุลสตรี แต่ผิวกายกลับดำกร้าน ใบหน้าปรุเปอะโดยริ้วรอยแผลจากการเป็นฝี นางถามสาวใช้ด้วยเสียงอ่อนโยนว่าท่านผู้นี้เป็นใครกัน สาวใช้ยังมิทันตอบ ขงเบ้งก็ก้าวเท้าเดินออกมาและบอกว่า ข้าพเจ้านี้มีชื่อว่าเหลียงแซ่จูกัด เพื่อนสนิทมิตรสหายมักเรียกข้าว่าขงเบ้ง ข้าเป็นชาวไร่อาศัยอยู่บนเขา ท่านอุยซีงานไปมาหาสู่อยู่บ่อยครั้ง วันนี้ข้ามีโอกาสจึงมาเยี่ยมคำนับท่านที่เรือน เช่นนั้นขอเชิญตามข้ามาสตรีผู้นั้นได้กล่าวขึ้น ขงเบ้งทำลังเล สาวใช้จึงบอกให้ตามเข้าไปเถิด นายหญิงของข้าปิดเครื่องยนต์กลไกทั้งหมดแล้ว ท่านไม่ต้องกลัว ขงเบ้งจึงรีบตามเข้าไป แต่ในใจนั้นยังหวั่นๆและหวาดระแวงอยู่ ในระหว่างทางที่เดินเข้าไป เมื่อเดินทางเข้าไปถึงห้องรับรอง หญิงสาวเชิญขงเบ้งให้นั่งรอ ความรู้สึกระวังตัวของเขาลดลงแล้ว เปลี่ยนเป็นความอยากรู้อยากเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เขาเจอในวันนี้ ใครเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา ในเวลาไม่นานนัก อุยซีงานก็เดินเข้ามาในห้อง ขงเบ้งลุกขึ้นคำนับตามธรรมเนียม แล้วทักทานอุยซีงานว่า การเดินทางมาเยือนท่านในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยข้าแทบเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เลยทีเดียว อุยซีงานก็หัวเราะชอบใจ เพราะรู้ว่าขงเบ้งต้องพบเจออะไรมาบ้าง แล้วจึงเฉลยให้ขงเบ้งฟังว่า ผลงานทั้งหมดที่ท่านเห็นนั้นเป็นของอุยซีลูกสาวของตน พร้อมกับขอโทษขอโพยขงเบ้งแทนนางเป็นการใหญ่ ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็ฉุกคิดขึ้นในใจว่า จูกัดเหลียงหนอจูกัดเหลียง ท่านอุยซีงานมั่นหมายให้เรากับสตรีผู้วิเศษ แต่เจ้ากลับโง่เขลามองคนที่เพียงรูปกายภายนอก ไม่มองลึกเข้าไปด้วยถึงสติปัญญาและหัวใจ สตรีวิเศษเช่นนี้ แน่แล้วว่าไม่อาจหาได้ที่ไหนบนแผ่นดินจีน จูกัดเหลียงเอ๋ยช่างเบาปัญญายิ่งนัก เมื่อคิดได้ดังนั้น ขงเบ้งจึงรีบกล่าวตอบอุยซีงานว่า ข้าพเจ้าชื่นชมในสติปัญญาของแม่นางอุยซีมากนัก อุยซีงานว่าบุตรสาวข้าอัปลักษณ์ข้าพยายามหาคู่มั่นคู่หมายให้นางมาตลอด แต่ก็คงหมดหวังแล้ว ยังไม่ทันที่อุยซีงานจะกล่าวต่อ ขงเบ้งจึงรีบชิงตัดบทและกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาหาท่านในวันนี้ เพื่อคำนับท่านในฐานะบิดา ขอท่านโปรดรับข้าเป็นบุตรเขยของท่าน ตามที่เราได้เคยมั่นหมายกันไว้ด้วยเถิด อุยซีงานได้ยินดังนั้นก็หัวเราะชอบใจ ยินดีรับขงเบ้งเป็นบุตรเขยของตน ขงเบ้งแต่งงานกับนางอุยซีงานไปแล้ว ทั้งสองได้ช่วยเหลือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน ซึ่งตามตำนานพื้นบ้านของจีนก็ว่ากันว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ขงเบ้งคิดค้นขึ้นนั้น ล้วนมาจากสติปัญญาของนางอุยซี ในเรื่องสามก๊ก ขงเบ้งสร้างโคยนทำด้วยไม้ ใช้ขนส่งเสบียงในกองทัพ เดินทางวันละได้หลายพันลี้ ไม่ต้องหยุดพัก ก็มีที่มาจากที่นางอุยซีประดิษฐ์คิดค้นสุนัขหรือว่าเสือโคร่งหรือว่าลาไม้นั่นเอง ขงเบ้งยังสร้างหน้าไม้กลยิงเกาทันได้ครั้งละหลายสิบดอก และมอบวิธีการสร้างส่งต่อให้เกียงอุย ใช้รบกับอุยก๊ก นอกเหนือจากนั้นยังเจนจบในวิชาดาราศาสตร์ สามารถยังรู้ดินฟ้ามหาสมุทรรวมทั้งวิชาไสยเวท เรียกลมเรียกฝน จุดเทียนไฟต่อชะตาชีวิต ศาสตร์และวิทยาการในสมัยโบราณ บางอย่างก็ยากเกินกว่าที่จะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไปตัดสิน แต่เรื่องราวของขงเบ้งเลือกเมียเป็นอุทาหรณ์สอนใจในทุกยุคทุกสมัยเป็นอย่างดีว่า สิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ด้วยใจ